ลงมาเล่นข้างล่างดีไหม ดีไหมลูกมา ลงมา ลงมาเดี๋ยวพ่อเอาตะกร้านี้ลงมาให้ลูกมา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  มาโอเค ปึ๊บเล่นข้างล่างนะคะ มันอันตรายเดี๋ยวตกหัวแตก
นั่น
เดี๋ยวตกหัวแตกเลย เอามานี่
อันนี้ของพี่อ่ะ น้องเพชรอ่ะ
โอเค
นี่ไหม โนนะเอาเก็บนะ เช็ดเติมดูดิ ทำยังไงเอา จ้าไปขอบคุณคุณยายก่อน จ้า กินให้หมดกินคนละลูกก่อนตอนนี้ มีนึ่งข้าวแล้วมันก็จะมีไส้กรอก ส้มตำก็มีแคบหมูไหม แคบหมูก็มี ไหม สั่งมาเลย ถ้าคุณพ่อไม่อยาก นี่แหละน้องไปฮะ
เอาไว้ไหม
ปูไปอยู่ในตู้เด้อ อยู่ในหม้ออยู่ใน
มาจังเลย
เตา เอามาบอกมา
เขากินอะไรมาขอกิน
ห้าคน ห้าคนเดียวเห็นว่าหันคนหาไป หาว่าเห็น ทำไมพ่อกินอ่ะ อย่าโยนอย่าโยนไม่เอา ตำรวจมาจับนะ อย่าอมด้วย น้องเพชร ไม้เรียวยายอยู่ไหนนะ อย่าอมนะ แล้วแซวเขาไปใส่เนาะบ้านนี้เนาะ ช่างได้บ้านนี้
ของหลานเนี่ย
มามามาไม่ถอยไป เนี่ย ต้องคุย จักหน่อย ถ้าบ่คุยว่าได้
ไว้บ่คูแม่นบ่
อยากแสวิเศษข่อยตัวนี้ มาตะเบาหอดดิซื้อ จ้า อะไรนะโอ้ไม่มีแล้วเหรอไม่มีอะไรคะ โอ้โหใครเล่นน่ะ เก็บเลยค่ะ เอา มาเล่นอะไรตรงนี้ ฮะ no no นี่ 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 ทำเหรอ ทำของยายเหรอ เอาไป
ไม่ ไม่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 
เออไม่อ่ะ ไม่ต้องระวังหน่อยต้องอย่าเล่นของยายให้มันตก โอ้ยหนวกภาษาเทพ
โอ้ยใครทำอะไรเนี่ย
เอานี่ตะกร้าไปให้ยายเก็บนี่เร็ว
ตะกร้ามาให้ยายเก็บหน่อยเร็ว
เมื่อกี้
โอ้ย
ยาย คอยเก็บขึ้นไว้ทั้งนี้แล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย อันนี้ไว้ต่างหาก
เก็บช่วยยายหน่อยนะคะ
อันนี้แข็งแข็งนี่ไว้ต่างหาก
ไม่อันนี้ยายจะเก็บตรงนี้นะคะยายจะเก็บตรงนี้นะคะ
นี่อันนี้ไปให้ยายบี เนี่ยเป็นกระดาษเนี่ยไปให้ยายบีเก็บเนี่ย
จ้า
เป็น
จ้า
ไม่เอาแล้ว
จ้า จ้าจ้าจ้า
ไม่เอา